สวัสดีค่ะอาจารย์หงสรสศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
อาจารย์อาจารยเทพศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
พบกับพวกเรานะคะทีมศิษย์เอกโหรฟันธงในการวิเคราะห์ดวงวิเคราะห์ดาวนะคะจากประสบการณ์ที่เราทำงานกันมากว่า
ค่ะ
สิบสอง ปีในการพยากรณ์ดวงชะตานะคะเราจะเห็นความหลากหลายของดวงชะตาของแต่ละบุคคลที่มีความแตกต่างกันไปความแตกต่างเนี่ยคือความน่าสนใจนะคะแล้ววันนี้ที่เรามีการนำเสนอคือการแบ่งปันความรู้การได้เรียนรู้ระหว่างกันนะคะวันนี้อาจารย์อาจารยเทพจะมีดวงมานำเสนอนะคะมาวิเคราะห์ดวงกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเชิญอาจารย์อาจารยเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีดวงนะคะเรียกว่าดวงนักสู้อายุเจ็ดสิบหกปีนะคะเป็นเสาเอกเสาหลักของครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเจ็ดสิบหกปี
เจ็ดสิบหกปีแล้วค่ะ
คือเจ็ดสิบหกปีนี่มันน่าจะต้องเป็นวัยที่พักผ่อนแล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะจริงๆเราก็ต้องเป็นวัยนั้นแล้วค่ะแต่ว่าด้วยความที่ดวงชะตาก็มีสาเหตุนะคะที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้กับครอบครัวค่ะ
นะคะ เป็นวัยนั้นแล้วแต่ว่า ค่ะ ค่ะ ต้องทำ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในการอายุที่เจ็ดสิบหกปีแล้วเนี่ยยังต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวอีกไปดูว่าดวงนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวเชิญอาจารย์อาจารยเทพค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะก็คือลัคนาราศีตุลนะคะแล้วก็ดาวตนุรักษ์นะคะจะเป็นดาวศุกร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในภพลาภะนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะมีดาวเสาร์นะคะร่วมกับดาวตนุรักษ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งดาวเสาร์และดาวศุกร์และดาวเสาร์เนี่ยค่ะก็เป็นนรอุดมเกณฑ์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ด้วยความเป็นดาวคู่ศัตรูในเรือนลาภหรือเรือนลาภะเนี่ยนะคะก็จะเรียกว่า ไม่ได้มีความง่ายนะคะดวงชะตาเนี่ยก็มีความที่จะต้องเอ่อ
ค่ะ
ต่อสู้เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะของการต่อสู้นะคะ
ต่อสู้นะคะ เพราะความเป็นคู่ศัตรูนะคะด้วยความเป็นคู่ศัตรูเนี่ยศัตรูไม่มีอะไรที่จะทำให้เราได้ง่ายๆก็ต้องผ่านความยากลำบากมาด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราจะมองนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะเรียกว่าเป็นดาวอาทิตย์นะคะเป็นมหาจักรนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าค่ะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะคะกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงใช่ไหมคะ
มหาจักร ค่ะ ค่ะ
เราก็มีดาวพุธร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะคะก็เป็นผู้วิชาการนะคะเจ้าชะตานะคะก็ทำธุรกิจหรือว่าการงานเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผานั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีดาวพฤหัสบดีที่เป็นมิตรนะคะ
ค่ะ
ก็ได้นราอุดมเกณฑ์ด้วยแม้ว่าความเป็นมิตรนะคะอาจจะเรื่องของการศึกษาอะไรต่างๆไม่ได้สูงนะคะแต่ว่าได้มาจากประสบการณ์ล้วนๆค่ะก็เลยทำให้เจ้าชะตานะคะสามารถที่จะบริหารจัดการงานของครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรับสืบทอดมาจาก บรรพบุรุษหรือว่าครอบครัวนะคะ
เป็นของครอบ ของครอบครัว
แม้ว่าวัยเจ็ดสิบหกปีนะคะก็ยังทำงานอยู่นะคะในลักษณะนี้เนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยได้นราอุดมเกณฑ์นะคะก็
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเรียกว่าได้เกณฑ์ที่มีความแข็งแรงนะคะก็เลยทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวๆแม้วัยเจ็ดสิบหกแล้วก็ยังทำได้อยู่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
นะคะ
ค่ะก็ต้องถือว่าเป็นดวงนักสู้อายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบหก ปีที่เป็นเสาเอกเสาหลักของครอบครัวนะคะจากดวงชะตาเราก็จะเห็นในความหลากหลายว่าดวงนี้เป็นแบบไหนบ้างดาวที่ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวที่มีความเป็นคู่ศัตรูดาวสองลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นทำให้เป็นจุดที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องต่อสู้ดิ้นรนแต่ประสบความสำเร็จได้นะคะซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะตรวจดวงชะตาอยากทราบดวงของตัวท่านเองนะคะติดต่อพวกเราได้ที่
ค่ะ
ไลน์ แอดดูดวงสิบสองนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ